โอเคค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องมิวทำอะไรนะคะ ช่วงนี้มิวไม่ค่อยได้ stream นะ แต่ก็วันนี้ก็จะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยคลิปเปิดไข่นั่นเองนะ วันนี้ก็คือจะมาเปิดไข่ใน ID ของคุณจี๊บนะ โดยที่จะให้คุณจี๊บเป็นคนเปิดให้นั่นเองเนาะ ก็น้องมิวอยากจะได้การันตีทิชชู่เนาะ ไข่นี้เป็นไข่ครบรอบ4ปีนะคะ ก็พิเศษตรงที่ว่าไข่เนี่ยเปิดแค่400ฟอง จะสามารถเลือกการันตีได้1ชิ้นเลยปกติจะเปิดได้การันตีเนี่ยจะต้องเปิด500ฟองนะ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดก่อนประมาณ100ฟองนะ ก็เดี๋ยวมาช่วยลุ้นด้วยว่าเป็นกำลังใจให้น้องมิวแล้วก็คุณจิ๊บด้วยว่าจะได้ของแรคืนทุนหรือเปล่านะ อันนี้คือใช้เงินตัวเองเปิดล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันดูเนาะ ตอนนี้ก็ พร้อมแล้วนะ มีไข่แล้วเนาะ120ฟอง แต่ไข่นี้จะไม่ต้องไปสุ่มตู้เนาะ คือไม่มีตู้ให้สุ่มละ ถ้าเปิดครบ400ฟองจะสามารถเลือกการันตีได้ ซึ่ง ตัวนี้ก็คือว่าจะเลือกเป็นการันตีทิชชู่2นะ พร้อมเมื่อไหร่ก็สามารถกดเปิดได้เลยนะ อยากเปิดที่ไหนก็เปิดได้เลย คอนเทล่า อธิษฐานหรืออะไรก่อนก็ได้ <laughs> ขอให้ได้ของแร่ๆ ขอให้คืนทุน 120 ฟองนี่ก็ตีเป็นเงินประมาณ ถ้ามิวขายนะ มันจะตกฟองละประมาณ 37.5 บาทเนาะ 120 คูณ 37.5 มันฟองละ3 อู้ 4,500 บาท 4,500 บาททุกคน คลิปนี้มีมูลค่า 4,500 นะคะ ก็หวังว่าจะได้คืนทุนนะ พร้อมเมื่อไหร่อยากเปิดที่ไหนก็ แล้วแต่คุณจี๊บไปเลยนะ ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว ลุย ขอให้ชื่อขึ้นนะคะ ก็ได้ Ancient Hero Burberry มันที่สุ่มอาวุธนะ ก็ไม่ได้มีราคาอะไร เห็นเขาว่าไข่นี้เป็นไข่รวยบิสกิตนะ รวยป๊อกกี้นะคะ ที่นี่คือ
อืม
จะยิงยาวที่พรเลยใช่ไหม
ต้องไปที่ไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ แล้วแต่ แล้วถามคุณจีไหมชอบ
ชอบอยู่ที่เนี่ยมันไม่ต้องไปบ่อยอะเหมือนแบบ
อ๋อ
มันไปไปมาๆแล้วมันรู้สึกมันแบบ
โอเค เก็ต อันนี้ก็คือ พ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็บอกนะว่าเปิดที่ไหนก็ให้เปิดที่นั่นไปเลยนะคะ ก็ สู้ๆนะคะ <laughs> ชิวๆชิวๆ แต่ก็ ไข่เนี้ยพี่หมีก็แบบเตือนน้องมิวไว้อยู่ว่าแบบ อย่าหา อย่าหาเปิดนะคะเลทเกลือค่อนข้างเกลือแต่ก็ไม่เป็นไรน้องมิวชิวๆอยู่แล้วเพราะว่า กะว่าจะ เขาเรียกว่าไงอยากเปิด ทิชชู่หรือว่า Record of Archer เนาะให้ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยเล็งๆไว้อยู่แล้ว อยากเปิด เอา Record of Archer สักหน่อย ซึ่งก็ค่อนข้างดี เรามาดูคุณจี๊บเปิดดีกว่าทุกคน โอ้โหไข่เกลือยับจริงทุกคน อ่ะโอเคคุณจี๊บ แปะมือกันหน่อย <laughs> น้องมิว น้องมิวขอลองเข้าไปทีเปิดดูบ้าง อ่ะ เดี๋ยว แปะมือแล้วทำการสลับ สักครู่ เฮ้ยไข่เกลือ เขาว่าอย่างนั้น ที่ไหนดีนะ อ่ะที่นี่ละกันนะคะ พาย่อนพารวย นึกถึงเมื่อก่อนนะมิวเคยมาแบบเปิดที่นี่นะ ตอนแรกๆอ่ะได้พวกไอ้อะไรนะหมวกเสืออะไรอย่างงี้เนาะ เนี่ยตอนนั้นยังจำได้อยู่เลยเข้ามาในร้าน แล้วก็มากดเปิดไข่ตรงนี้ กดเปิดไข่ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ เปิดไปสักพักหนึ่ง โอ้ยไข่เกลือจังเลย ก็เลยเดินออกมา <laughs> เดินออกมาข้างนอกพายอน 35 ฟองละ แล้วก็เลยมากดแถวๆนี้ทุกคน แล้วมันก็ออกหมวกเสือ แต่อันนี้ไม่ออก แต่มันเกลือจริงนะทุกคน เออ เกลือจริง โคตรเกลือเลยทุกคน เหลือ15ฟองสุดท้าย เกลือจริง เกลือจริง ไข่นี้คือแบบ ยกนิ้วให้เลย เค็มปี ไม่แปลกเลยที่แบบ คนไม่ค่อยแบบอันนี้กันเนาะ ไม่อยากรับการันตีกัน แปลว่านี้มิวน่าจะเหลือ นะ เมื่อกี้เปิดไป 160 170 แล้วเดี๋ยวถ้าจะเปิดก็ เปิดเพิ่มก็ต้องเปิดอีก 230 ฟองเนาะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวว่ากัน เวลาเปิดให้ตัวเองชอบเป็นอย่างเงี้ย เกลือยับยับเลย แต่เวลาเปิดให้คนอื่นเนี่ย โอ้โห อย่างเฮง อย่างดวง อ่ะ โอเคทุกคน 15 ฟองสุดท้ายที่ คาสิโน <laughs> คิดอะไรไม่ออก เปิดที่คาสิโน ปึ๊บ 2 3 4 โอ้โห 5 ชื่อไม่ขึ้นเลย โอ้โห บิสกิต จุกๆ บอกเลย โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ไข่นี้แบบ จุกจริงทุกคน แค้นมาก เออ เรียบร้อยนะคะ 5,000 กว่าบาท จุกๆ ไปสิคะ โอ้ จุกจริงทุกคน
Gak usah ente-ente, I'm okay, I'm fine.
โอ้โห
Kincana,
จุกเกินนะคะ
kincana, teng neng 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 neng.
เรียบร้อยทุกคน
Ku menahan rasa sakit, rasa sakit. Ah, ngentot. <laughs> Anjing. Gue sampai nangis, guys.
Oh my god. <laughs>
Guys, stop, guys.
Oh my god.
Sudah. Sudah. Sudahi semua ini, adik-adik. Aku sudah, guys.
จุกๆเลยจ้า
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아.
โอ้โห ยากเหมือนกันทุกคน ไข่นี้
괜찮아.
มือเลยน้องมิว
괜찮아.
จุกจัด โอ้โห จุกจริง เหมือนเดจาวู ตอนนี้คือเราเปิดไปกี่ฟองแล้วอะ168ฟองเนาะ ขาดอีก200กว่าฟอง คิดว่าไงดีทุกคน เปิดให้ครบเลยดีปะ เอาการันตีไง เดี๋ยวนะแป๊บนึง คุณคริส คุณคริส คุณคริสแป๊บ เอาไงดีคุณทิฟฟี่ซีเค
อืมตัดดิ
ฮะ
อืม
เอาไงดีคุณทิฟฟี่ซีเค
ไปทำอะไรหรอ
ก็เปิดให้มันครบ400ฟองไง
ตอนนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้160
มีงบปะล่ะ
<coughs> ก็ <laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวนะเครียด <laughs> กูทำอะไรลงไป
ไปทำอะไรมา
ไม่ก็หมายถึงว่าเนี่ยที่เปิดไข่นี่แหละ
อืม
<laughs> อืม <laughs> แตกวันนี้ระเบิดทุกอย่างตูม ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ระเบิดเวลา
เสพก็เคยออก
ตัวไหนแบบเด็ดกว่ากัน
ไม่เสพอะไม่รู้ว่าสามารถตอบอะไรแบบนั้นได้อะมันเป็นคำถามแบบกว้างจัดอะ
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่ ก็แบบ จากความรู้สึก
อืม ไม่เสพมั้ง
132 232ฟอง232ฟองอยากดูนักใช่ไหมเปิดไข่ จงดู แล้วก็ปิดฉีดไอ้นั่นเสร็จฟัน
<laughs>
<laughs> จงดู จงดูค่ะ
ลุกขึ้น นายต้องทำได้
มันพูดว่าอะไรนะคะธรรมดาไปอย่างเงี้ยเหรอ
ธรรมดาไป
<laughs> อย่างปั่น
อะไร อ๋อแมวซับเงิน ค่ะ
ธรรมดาไป
ธรรมดา แล้วก็พูดชื่อ
500ทำอะไรได้บ้าง
<laughs>
ธรรมดาไป
พิสดารเป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เดือนหกซื้อเลยดิ
อ่ะเปิดต่อกัน ไปกันต่อ ตึก แน่ มันต้องย้ำที่พาเทลอน Love me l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 ove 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 all night
อืม
ทำให้เธอพอใจ ดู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 ฮู ฮูฮูฮู ฮูดูดูดูฮู โอ้ฟอนเดล่ามันน่าจะเปิดมีคนเปิดเอาของ แรไปหมดแล้วหรือเปล่านะ อือหือ เงียบกริบ แล้วก็เชียร์กันจังเลยให้เปิด400ฟองนี่อ่ะ นี่มาแบบเปิดเงียบๆก็แล้ว โอ้ แต่จริงๆเวลาเปิดไข่นะจริงๆอะ <coughs> เนาะ เวลาเปิดหลายๆคนก็ว่าเปิดหลายคนเนาะ เวลาเปิดคนเดียวก็ ว่าเปิดคนเดียวอะ <laughs> ไม่มีคนช่วยปาดช่วยแบ่งเกลือ เออ แต่พอเปิดคนเดียวก็ เงียบกริบ เมื่อกี้ได้ของแต่ก็ไม่น่าพอ ค่ากินค่าใช้อยู่ดีเนาะ เออ จบละพาเทลอน พาเทลอน ล่อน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 เลย เมลอน อีเมลอนเมลอนเลย400ฟอง เปิดให้ตัวเองนะคะ อื้อหือ จุกจุก บอกแค่เนี้ย จุกจุก เกลือจุกจุกเต็มคำ เค็มปรี๊ด เนี่ยแล้วก็เชียร์คนจงเวย ให้น้องมิว เฮ้ยโวย ให้น้องมิว เฮ้ย โวย เฮ้ย ให้น้องมิว เฮ้ย เฮ้ยใช่เหรอ ใช่เหรอ
อะไรอะ คืออะไรอะ
Yes ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก เออ
คืออะไร ดูขอดู
คือของแรที่สุดในไข่ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะเนี่ยเหรอมันทำอะไรได้อ่ะ
มันเอาไว้สุ่มหมวกแลบเวล9ค่ะ กับเวล 10คือหมายถึงว่าปกติคุณจิ๊บเคยออฟ
อืม
ไอคิวไหมคะ
อือฮึ
คือมันยากมาก 4% 5% 6%คือน้อยมาก กว่าจะขึ้นไปถึงระดับ9ระดับ10อะ เก็ตปะ
อือฮึ
แพงค่ะ
คืนอยู่ไหม
คืนสิ
อืมดีละ
โอ้โห ในที่สุด เขายัง 500ทำอะไรได้บ้างนะ อันนี้400ฟองทำอะไรได้บ้าง ถือว่า ดูย่ายทุกคน ได้อยู่นะคะ ไม่ใช่แค่ได้อยู่ ได้เลยนะคะ เพราะว่าได้การันตีฟรีมาใช้ด้วยนะ แปลว่าตัวนี้ ได้เปิด ได้ทิชชู่2นะคะ ฟรี โอ้ย รู้สึกอยากอ้วกแล้ว <chuckles> ขึ้นไส้ ได้การันตีฟรี แถมยังได้ ค่าไข่ คืนด้วยนะคะ สุดยอดทุกคน ไม่เก็บทรงอะไรแล้วตอนนี้ <chuckles> เฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะ ในที่สุด น้องมิว เปิดนอก stream เนี่ย ข้อดีคือ ไม่มีคนปาด ข้อเสียคือรับเต็มๆ ถ้าเกลือก็เกลือเต็มๆ ถ้าเจ๊งก็เจ๊งเต็มๆ โชคดีไปนะเนี่ย อันนี้คือ ของแรที่สุด ในไข่นี้เนาะ เดี๋ยวมิวเปิดให้ดูว่าในไข่นี้มีอะไรบ้างเนาะ โอ้โห สุดยอด เกือบหลับ แล้วก็มีคน พากลับมาได้ <chuckles> อะไรวะ พูดไปเรื่อยเลย นี่เนาะ คือของชิ้นนี้เป็นของที่แพงสุดในไข่นี้ค่ะ เนี่ย ทุกคนดูอะ แพงสุด แพงสุดคือตัวนี้ โอ้ เกือบไปแล้ว โอ้ เกือบไปแล้วจริง โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเนาะ เกือบไปแล้ว โอเค มีเงินไปเที่ยวกรุงเทพแล้วน้องมิว โอ้ เกือบตายเนาะ อ่ะ โอเค มิวมารับ การันตีให้ตัวของคุณจิ๊บแล้วกันเนาะ การันตี Record Series 2 นะคะ เลือกเป็น Record of Archer 2 นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว Record of Archer 1 เนี่ย เราจะไปแลกรับหลังจากเวล200 นะคะ นี่ ในที่สุด โอ้คุณจิ๊บก็จะมี ทิชชู่ใช้แล้วนะเอาไว้ เช็ดตูด สุดยอดนะคะ คุณจิ๊บก็เป็นเทพโฟกัสแล้วนะตอนนี้ โอ้โห สุดยอดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ สามารถกด ดีใจ กดอิจฉาด้วยการกดไลค์นะคะ <laughs> หยอกหยอกขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามานะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ อีกทีน้องมิวไม่อยู่ยาวเจอกันอีกทีวันเสาร์โน่นเลยนะคะไปเที่ยวค่ะกับครอบครัว ไว้เจอกันใหม่ค่ะอุ้ยมีคนเปิดไข่ต่อคุณจิ๊บเอาเรื่อง โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ